นี่แกนี่แก มันถ้ำหรือบ้านคนกันแล้วเนี่ยโอ้โหมันสุดยอดเลย อุ้ยดอกมันสวยอย่างนี้เลยเหรอพี่นุช
ใช่ใช่
เฮ้ย
เรียกกระดุมแดง
ปลูกยากไหม
ไม่ยาก
เหรอปลูกไม่ยากเอาไปปลูกก็จะไม่ได้ที่บ้านรก
ไม่ยาก
อะไรนี่กะลามะพร้าวอะไรอะ
อืม
มะพร้าว
เขาให้มะพร้าวน้ำหอมมาแล้วทีนี้มันขูดไม่ได้ กองไว้
อ๋อ อ๋อ นึกว่าโอ้โหมันสวยอย่างนี้เลยเหรอเนี่ย
สวยสวย
โอ้ยแกนี่ดูนี่
ถ้าเขาออกเยอะๆนะเขาจะระยะเลยเนี่ย
เฮ้ยมันแข็งอย่างกระดอกพลาสติกนะพี่นุช
ใช่ เนี่ย
โอ้มัน
เขาออกเยอะๆแล้วจะระยะเลย
ถ้ำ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 อาถรรพ์เลยเนี่ย
ว่าจะเก็บ ว่าจะอลิสเอาเฟื่องฟ้าลงหมด
มา มามาฝาดใบกำปูดวงดีเขาบอกไม่ต้องฝาดอะไรยายพินสงสารให้สองกระสอบปุ๋ย เนี่ยทำตัวน่ารักมันก็แบบนี้แหละ ไอ้นี่ปรง
ตรง ตรงนี้ไม่ค่อยสวยแล้ว
ตรงนี้ไม่ค่อยสวยโห พี่นุชอะไรแต่อะไรแต่ไอ้บัลลังก์เจ้าสัวที่มาจากบ้านหนูป่ะ
ไหน
นู่นน่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
บัลลังก์เจ้าสัวของพี่ พี่ป๊อก
เหรอ
นี่ไงต้นแม่เขานี่
โอ้แต่มันไม่ด่างใช่ไหมพี่นุช
ไม่ด่างไม่ด่าง
หูไม่ด่างมันก็สวยนะเนี่ยบัลลังก์เจ้าสัวเออหนูก็ได้ไป พี่นุชใช้อะไรปลูกกับมะพร้าวป่ะ
กามมะพร้าว
โอ
กาม้มะพร้าวมั่งดินมั่งใส่ส่งเดชไป
โหเอ้ยหนูมาปลูกให้ใหญ่ๆอย่างนี้ดีกว่า เฮ้ยสวยว่ะ มันพี่นุชอันนี้อันนี้กระดุมเงินป่ะ
ดู ใช่
แต่ต้นเล็กมันหรือพันจิ๋ว
ต้นเล็ก หอมหอมก็คือดอก
เหรอ
อืม
อ่าโชคก็ชั้นมีสีแล้ว
เนี่ยโชคกระชั้นที่ให้มา
เอ๊ะ
ที่ซื้อมา
สวยจังเลย เฮ้ยบ้านพี่นุชสวยว่ะ
อันนี้อันนี้อันนี้
ออมแคะ
อันนี้นี่เม็ดที่เอามาเนี่ย
โอ้โหสีอย่างนี้เลยเนี่ยเนี่ยไม่ด่างไม่เดิงเลย
เนี่ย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 ไม่มีด่างเลย
เฮ้ยแต่อันนี้มันขึ้นด่างแล้วนะ
อันนั้นด่างงั้นมาจากนครปฐม
โอ้โห
นี่ไง
ที่เอามาจากบ้านหนูเหรอ
นี่
ของพี่นุชเพาะเองอ่ะ
เพาะเอง
โอ้โห
น่ะต้นแม่เขาน่ะ
แล้วอะไรนะ
เข้าไปในนู้น
โหหนุมาน
อืม
เฮ้ยพี่นุชแกงอร่อยนะเนี่ย
เอาสิเอาไปแกง แกงไม่เป็นอ่ะ
มีหลายต้นไหม
ฮะ
มีหลายต้นไหม
เนี่ยมีต้นเดียวเนี่ย
โอ้มีต้นเดียวไว้ทำพันธุ์เถอะ
ไม่มีมีหัว
เฮ้อไว้ทำพันธุ์เถอะ แต่มากิน
ว่าจะย้ายใหม่เนี่ยเขา
แต่ไปกินโอ้โหหนุมานสวยจังเลย แล้วทำไมไม่เปลี่ยนกระถางพี่นุชดินมันแน่นนะเนี่ย
ที่เอา อืมที่เอาให้นั่นใส่มะนาว
มะนาวใส่
อืม
โอ้อะไรเขาละเนี่ยเป็นดงเลยเนี่ย อะไรเขาละเนี่ย เป็นดงเลยเนี่ย สวยจังเลย
ยันนู่นยัน
และไอ้หนังไอ้นั่นไปหมดแล้วหนังช้างอะ
หนังช้าง
อะไรที่หนูเคยมาเอาไปขายนะ
หมออันนั้นไม่มีแล้ว
สูญพันธุ์ไปเลย
มันสูญพันธุ์ก็พี่ไว้ผ่าขาไง
ฮะ
พี่ไว้ผ่าขาไงแล้วมันอันตรธานหายไปเลย
อ๋ออ่ะแล้วอีเนิร์ดอ๋อเอื้องไหมนาดอกสวยๆ
อืม
เพราะมันกินได้ใช่ไหม
กินได้อ่ะหัวมันกินได้อ่ะหัวเอื้องอ่ะ
อ๋อ
ต้นไผ่ก็มีนะ
ไม่ได้ใช้อะไรโหบุกแหมบอกให้เราเอาไปแกงมีอยู่ต้นเดียว
เราเป็นไงเราแกงไม่เป็นนะสิ
แกงเหมือนบอนดูจันขาวสวยจังเลย
ชอบปลูก เนี่ยเขาก็งามนะ
นี่ เจ้าของป่วยเขาก็จะป่วยตามเจ้าของ
อืม
นั่นแหละโอ้โห
ถูกแล้ว
ถ้ำอาถรรพ์โอ
ทำไม้
นี่ไงมีอีกไม่ได้มีแค่นี้อะไรนี่มันดันหรืออะไรร่วง
เอ๊ะไม่ใช่มันดันนี่เหวี่ยง
อ๋อตกกระจายนึกว่ามี
เดี๋ยวมันจะได้ขึ้น
นึกว่ามีต้นมาดันจะได้เอาไปดองผักบุ้ง หนูว่าชอบกินดองผักบุ้งหนูว่าจะตำกะปิแดงอยู่ตำไม่ไหว กะปิมีแล้ว โอ้โห กวนอิม
เนี่ย
สวยๆทั้งนั้นเลยว่ะพี่นุช
นี่ต้นนี้เมื่อก่อนสวยจังเลย
ไอ้ขันหมากเศรษฐี
ยังไม่ได้โทรมเลย
ขันหมากเศรษฐี เขาด่าหนูแล้วพี่นุชรถ ไปไปไป
จะมาด่าไงรถจอดอยู่บนถนน
แล้วอีนี้อะไรตับเต่าหรืออะไร
บัว
บัว ค่ะ
อ่างบัวเนี้ย
ขายไหมเนี่ยกวนอิมเนี่ย
ฮะ
ขายไหม
แบ่งสิ
ไม่แบ่งแล้วเอาต้นเล็กมาให้แล้วก็มาเลี้ยงใหม่ก็ขายเอาตังค์ไปซื้อขนม หรือว่าไปขายให้ต้นมันใหญ่ๆ ไปไปดีกว่าเดี๋ยวเขาด่าเอาเฮ้ยนี่เชอรี่เล็กแน่เชอรี่เชอรี่โบราณ
ใช่ใช่ กินได้น่ะกินได้เลยน่ะ
กินได้